เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวันนี้ เบลบอกว่าแม่งจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าสนามบอลอยู่ตรงข้ามบ้าน ไหนว่าบ้านใหม่อยากรู้เว้ย อ่ะนี่มันสนามบอลแสดงว่าตรงข้ามนี้น่าจะใช่ เอียดโตเกียวดริฟ อืม รถสีเขียวใช่ไหมอ่าโอเคใช่ รถสีเขียวมีอยู่คนเดียว มา ขอจอดในบ้านแล้วก็อืม ปิดประตู เอาละ ติ้งติงฮัลโหลมีใครอยู่บ่
อยู่เปล่า
อื
เฮ้ย
ม
ไหนวะอ๋อ
ฮะ
คุณเก้าอ๋อ
โอ้หวัดดีโบส
มาถึงแล้วเหรอ โอเค ๆ ๆ เข้ามา ๆ
โอเค
อา
ไม่ได้เจอกันนานโอ้ยประตู
กำลังเลี้ยงสำรองเลยตอนนี้
อ่ะแล้วเบลล่ะ
โอเค อ๋อ อยู่ห้องครัวน่ะ ไปๆ
เอ๊ะ
ๆ ๆ เบล นี่ไงคุณเก้ามาแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่ก้าวไม่เจอกันนานฮะ
หวัดดี หวัดดี หวัดดีจ้าอ่าว่าแต่ทำอะไรอยู่เลย
อ่ากำลังเตรียมของเลี้ยงฉลองฮะ
กำลัง
อืมอย่างนี้นี่เองแป๊บหนึ่งเก็บกุญแจก่อน
แหม
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปนั่งรอก่อนเลยก็ได้เนี่ยอาหารเสร็จพอดีเลย
โอเค
โอเคๆ
อืม
อา
แล้วฉันนั่งไหนเนี่ยนั่งนี่เหรอ
สักสักสักขวดไหม
นั่งนี่ก็ได้
อย่างแรกเลยนะฮะ
สักขวดไหม?
ฮะสักขวดอะไรเจ้า
พี่ปาก
ไง
คออ่อนไม่ใช่เหรอ
ไง เฮ้ย
อ้าว
ใครบอกคออ่อน
นี่
หายไปอีก
เออ
แล้วก็นี่นี่นี่น้องรู้ทุกคนชอบอันนี้
ใช่
นี่
โอ้
อู้ หมูหัน โอ้
หมูหันงั้นเหรออืม
ว้าว
ไม่ได้กินนานเลย
ได้แล้ว
โอเค จองตรงนี้เลยแล้วกัน
โอ้
แป๊บหนึ่งนะใครก็ได้
พี่
โอ้
เอาแก้วมาให้พี่หน่อย
ได้ได้พี่เดี๋ยวหนูไปหยิบเดี๋ยวหนูไปหยิบอันนี้ในตู้ตู้เย็นให้แล้วกันเดี๋ยวมาน่าใจนี้ละ
โอเคโอเค บ้านใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ ตอนนี้ผมแม่งมองตรงไหนเห็นแต่เนื้อไปหมดเลย
เอาไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวเย็นมั้งไง
อืม
มาแล้วฮะ
ใช่แล้ว
มา
อืม
ฮะ thank you
โอเค วันนี้เป็นไงบ้าง ขับรถมา
เหนื่อย ขับรถมาหลายกิโลอยู่
เหนื่อย
โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้
โอเคมาดื่มฉลองให้กับบ้านใหม่เบลชนแก้ว
เย้
นั่นแก้ว
เย้
เฮ้ย อืม
อ่า
อึ
โอเคอ่ะมีคนสึก
โอ้เปล่าไม่เป็นไร
<laughs> มีคนสึก
เอาจริงนะหนูไม่กล้ากินหมูต่อเลยเนี่ย
โอเค อืมอ่ะกินอ่ะกิน เดี๋ยวนะฉันไม่ใช่เจ้าบ้าน <laughs> แล้วทำไมฉันต้องบอกว่ากินวะ โอเคกินตามสบายเดี๋ยวนะ
<laughs> อะไรวะ
ก็กูก็ไม่ใช่เจ้าบ้านอยู่ดี
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะบ้านะพี่หนูจะบ้านะ
โอ้อะไรวะเนี่ย อ่าว่าแต่เบลแถวนี้มีศาลเจ้าหรืออะไรพวกนี้ไหม ศาลพระภูมิอ่ะเออ
อ่ามีฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้างบ้านเราเนี่ยมีเลยพี่
ฮะตรงนู้นเหรออ่า
โอเค ๆเดี๋ยวผมตามไปไหม?
อ่าแป๊บหนึ่งนะพี่ขอไปเอาเส้นไหว้ก่อน อ่าเส้นไหว้อยู่ในตู้เย็นใช่ไหม
ไม่
มีใช่ไหม
ใช่ฮะน้องทำเผื่อไว้อยู่แต่ยังไม่ได้เอาไปเส้นอะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เส้นไหว้อ่าผลไม้พอเข้าใจ ซูชินี่คืออะไร
อ่าเขาบอกว่าแบบเป็นเป็นแบบญี่ปุ่นไง
อ๋ออ่าทางนู้นเหรอ
นี่ ๆตามผมมาเลย
ใช่ค่ะทานว่า
ตามผมมาเลย
อ่ะทางเนี้ยเหรอ
เออขอโทษด้วยฮะไก่ไก่น้องเอามาด้วยนะ
เบร
นี่
โอ
ศาลเจ้า
้ ศาลเจ้าโอ้ อืมทางนั้นก็อ่ะวางแล้วก็ วางแล้วก็อ่ะวายโอเค เฮ้อ อย่างน้อยก็ สบายใจเนาะ อ่ะคนอื่นจะขออะไรอ่ะเชิญ
อืม ฉันน่ะเหรอ อืม มันน่าตลกอะ เออ ไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
เออ
เอ้ยยังไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
อ้าว
อืม โทษที
อ่ะ
พอดี ศาลเจ้าครับ ผมอยากให้
ให้
คนในบ้านมีความสุขทุกคน
อ่า โอ้ยเช็ดฝนตกโอ้เข้าเข้าเข้าบ้านเข้า
เค นั่นแหละ
โอ้
บ้าน
โอ
กลับบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้า
เข้าบ้าน
้โอ้ฝนตกฝนตก
นก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ๊ย โอ๊ย
พี่โป๊พี่ขออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมันฝนตกเลยนะพี่
เออ
โอ๊ย
คงไม่ใช่ว่ามึงจะมึงขอให้ทุกคนไปอีซีไคใช่ไหมมึงบอกกูมา
โอ๊ย โอ้ ใช่แล้ว ก็
อะไร
พี่
แค่แบบ
นะ
ไม่กล้าพูดออกมากลัวทุกคน หัวเราะเยาะ
โอ้ยอะไรวะทุกคนเขาอยากไป
<chuckles>
จะหัวเราะเยอะทำไม
อีเซไคกันหมดแหละ
โอ้ยชีวิตธรรมดามันน่าเบื่อตายอยู่แล้วอยากได้อะไรแบบตื่นเต้นนะพี่
อือ
โอ้สรุปเข้าไปปุ๊บเจอไฮด้าเออเลเวลี่กูด
ฝนตกเลย
โหพี่อย่าทักสิพี่เดี๋ยวมัน
<chuckles>
เออ
สมพรปากนะพี่
แต่อย่างน้อยก็ไม่มีจริงหรอกวะ มีแค่ใน ในเรื่องอะไรนั้นแหละ เออ
เออก็จริงแหละ
ใช่
เออพี่เดินทางเหนื่อยแล้วพี่ขอไปนอนพักก่อนนะ
เออ
ไว้เจอ
โอเค
ได้เลย
กัน
ๆ
ห้องพี่อยู่ข้างๆพี่โบ๊ทนะ
อ่ะโอเคโอเค
น้องจัด น้องจัดของไว้ให้ละ
โอเค thank you อืมห้องนี้เหรอ
โอเค
โอ้ห้องเรียบง่ายดีแท้ โอเคถ้างั้นก็ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โฮ จะมาถามว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะไม่มีอ่ะ จะนอนแล้วอ่ะ
เคครับ
โอเคไว้ไว้เจอกัน เฮ้อนอนดีกว่า เออ เฮ้ยที่นี่มันร้อนจังวะแล้วถ้ากูอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โหพระอาทิตย์ฮะโอ้
โรงพยาบาลมาก
อุ๊ย มันออกแล้วมันออกแล้ว
โหเสียงเชียร์อะไร
เสียงเสียง
มันออกแล้ว อุ๊ยเออ
เอ๊ะ
เออ โอเค เออ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายเฮ้ย
มึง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 มาทำอะไร
มันกัดตามากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
อืม
เฮ้ย
แล้วพวกเรามาอยู่ที่นี่ไงวะ
นั่นสิ
ฮะ
ฉัน
เออ
เอง
ฮะใครวะ
เออ
อะ
เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย นี่หรือเปล่า
เอ๊ะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
เสียงใคร
โห
เนี่ย
หือ หือ
ไอ้นี่เหรอ
มีป่ะพี่
ตัวนี้เหรอ
อื
กระทืบทิ้งได้ไหม
ม
อืม
จะกระทืบทิ้งนะ
ดูไม่เหมือนพระเจ้าเลยสักนิด เฮ้ย เสียงเชื่ออะไรวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษโทษ สาวหลุดสาวหลุด
พระเจ้าพระเจ้ามีสาวแพทด้วยเว้ย
อืม What?
วะทันสมัย
อ่ะแล้วแล้วเรียกผมมาทำไมอ่ะ
เอ่อมีภารกิจ
อ่าภารกิจ
ต้องไปสัมภาษณ์อีก
อ่า อ่าแล้ว <coughs> อ่ะ
หนึ่งพวกเจ้าต้องสร้างเมืองให้สวย
ให้สวยด้วยนะ
สอง ใช่
อ่า
ต้องให้สวย
อ่า
สอง เจ้าต้องกำจัดบอสทุกตัว
ฮะ
ฮะ
Are you
ทุกตัว
เดี๋ยวนะ
serious
Are you serious?
วัด เดี๋ยวนะ
อย่า
เอาเป็นใครไม่รู้ แต่จะรู้ว่าสั่งงานแบบนี้ มันน่าเชื่อไหมเนี่ย
ต้องเชื่อ
อ่าคงจะเชื่อได้แล้วล่ะเพราะพวกเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงกูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
สาม
เออว่ะ
ไหนจะโถส้วมมันอีก
เออนั่นสิ
<chuckles>
<chuckles> อย่าพูดถึงเลย
โอเคอ่าแล้วภารกิจภารกิจสุดท้ายล่ะ
ไม่น่าอาย
ต้องเลี้ยงมังกร
ฮะมังกรมังมังกร
อ๋อ
ใช่
นี่หมายถึงดราก้อนหรือแยะ
เอ่อ เอ่อ ได้หมด
แย่พี่
ได้หมด
อืม
อ่ะ
เฮ้ย
แล้วโอ้โห มูชิบหายเลยอ่าแล้วแล้วพวกเราจะได้กลับตอนไหน
เอ่อ ก็จนกว่าพวกเจ้าจะทำภารกิจจะเสร็จอะ
เอาจริงดิฮะ
พี่ มีปืนไหมพี่หนูอยากยิงพระเจ้าตายตรงนี้เลยอะพี่
เออปืนกูเก็บไว้อ๋อแม่งปืนหายไอ้เหี้ย
อืม
อย่ามายิงฉันนะ
เอ่อ อ่า อ่าอ่าไปเยี่ยม
แค่นี้แหละเออ
อ่ะ อ่ะ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยดาวเออ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดวะเฮ้ยพวกนายอยู่ไหนฮัลโหล
อยู่ไหน
เฮ้ยหนาว
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้
ตรงไหนวะ
มันแดงไปหมดเลยตรงนี้อะ
อะ
มันแดงไปหมดเลย
โอเคกูเจอแล้ว
มองอะไรไม่เห็นเลย มันแดงไปหมดเลยอะ
คุยอยู่นี่
เฮ้ย เออ เจอ เออ อ้าว อ๋อโทษที
แล้วเบลอะอ๋ออยู่นู่นเฮ้ยเบล
เออเบลอยู่ไหน?
ทางขวาเอ้ยซ้าย
อยู่ไหนอะ
ไหนอะไหนอะ
ไหน
นี่
ไหน
ๆ ๆ
ล้างล้างล้าง
ไหนขวาซ้าย
ๆไหน?
ไหนอ๋อ
อยู่นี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 ่
อ๋ออ๋อพี่เดี๋ยวอ๋อได้ได้ได้อ๋ออ๋อ
หน้าหน้า หน้า เออนั่นแหละ
ก็แย่ละ
โอ้
โอ้ยหนาว
แล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ อ่าไม่ต้องคงคงไม่ต้องถามนะดูด้านหลัง
โคตรหนาวเลยพี่
โอ้
โอ้โฮ โฮ โอ้โฮ
พี
โอ้
โอ้โฮ
่หนูก็หนาวเลย
ไปอยู่ไปอยู่ในป่าก่อนนะไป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 
ป่าตรงนู้นเหรอ
เข้าป่าก่อนเถอะ
เออ
ป่าต้นไม้ใหญ่
เออ หนาว
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เข้าป่าก่อน เข้าป่าก่อน โอ๊ย
หนาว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 ห้นาวหนาว
หนาวไม่ไหวแล ว
โอ๊ย โอ๊ย
ใช่ช่วยอุ่นขึ้นแหละเฮ้ยแต่พี่หนูหิวแล้วอะหนูเจอเบอร์รี่แต่หนูกินก่อนดีกว่า
โอ้ เออ เออเออเก็บเลยเก็บเลย
นี่กิน ไอ้หนูแง่กินเป็นเสบียงแล้วกัน
โอ้ย
โอเค เก็บไว้
โอ้ย
หิวหิว
ปลูกหน่อยก็ดีนะ
ว่าแต่ที่ที่ไหนไม่รู้
โอเค
ว่าแต่เราจะไปต่อเนี่ย
ได้เลย
เออต้องพูดเราต้องเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
อะไร
โอ้ย
ฮะอะไรอะทำอะไรกันอะ
เฮ้ยมุมแมง
แมงมุม
เออ ๆ นั่นแหละ
เลือด เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
ทำอะไรพี่ฉันอ่ะพี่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 
อืม
โอ้กูจะตายโอเคโอเค thank you thank you
พี่พี่พี่อ๋อ
เฮ้ย ๆ ๆ
โอ้ งั้น
หิวเห
เราต้องมาประชุมก่อน
โอ๊ย อุ๊ย
เราจะทำอะไรก่อนอย่างแรก
สร้างเมืองสิพี่
มี พระเจ้ามี quest สาม quest ก็คืออะไรนะ
อ่าสร้างเมืองตีบอสแล้วก็เลี้ยงมังกือเลี้ยงแยะ
มันเมืองเตบอ เลี้ยงมังกร อ่าฮะ แสดงว่า
เออ
งั้นเราทำเมืองก่อนไหม
น้องก็ว่างแล้วนะพี่เพราะว่า
ทำเมืองดีกว่านะ
โอเค
เราจะได้หาของในพวกนี้ด้วย
โอเค
เออพี่
เราจะได้เป็นที่หลบภัยด้วย
นี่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 
โอเคถ้างั้นก็ทำเมืองกันแล้วกัน
ไอตอนน้องตอนน้องตื่นมาอีกทีมันมีนี่ติดตัวน้องมาด้วยอะพี่
หนังสือเหรอ
เห็นด้วย
โอ้มีโอ้
เออ ว่ะมี
ไหนแป๊บนึงนะ
โหอะไรเนี่ย
เหมือนกันว่ะ
มันมีสองเล่มอะโอ้โห
มี monster แล้วก็
อย่าบอกนะว่าจะให้ผมสู้กับพวกบอสพวกเนี้ย
อ่า
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นพวก monster ที่อยู่ในโลกนี้มากกว่า
หนูเครียดเลยพี่
โอ้โฮถึงจะบอกว่ามอนสเตอร์ก็เถอะ
เหมือนจะมีสมุด เฮ้ยเราสามารถคับของได้พี่อันนี้เขาให้อันนี้มาเลย
อันนี้สุดคราฟเหรอเฮ้ยเสียงเชี่ยอะไรวะ
แต่ถามว่าอ่านไม่อ่านไม่ออกอะ นี่หนูเจอน้องอะไรไม่รู้ด้วย
ถึงแล
ไหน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 
สวัสดีน้องทำอะไรอะลูก
น้องอะไร
ยุงเหรอ
น้องแมงวัน
ดูสิ
แมงวันเหรอ
น้องแมงวัน
ถ้างั้นตัดไม้ก่อนเถอะ
น้อง
โอ้โฮ
เราเราหาของก่อนเราทำของก่อน
มัน มันดูน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ช่วยกันหา
ตัด
โอเคๆ
ของ
ไม้ตัดไม้ตัดไม้
อุ๊ย
โอ
เจ็บมือ้โว้ย
อะ อือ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 
อุ๊ย
กูกูลูกศิษย์บัวขาว
เจ็บมือเลย
กูลูกศิษย์บัวขาว
อือ
เหี้ย เฮ้ย
ย่าเฮ้ย
โคตรเจ็บมือเลยอะพี่
เฮ้ย <chuckles> หนักแล้วเรา
คืออันนี้คือเราอยากรู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันมาจากไหนมันมาได้ไง
อ่าหมายถึงอะไร
เออ ผมพูดตรง ๆ เลยนะ
ทำไมเราถึงต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่รู้สิแต่มีความรู้สึกว่ามี
หึ
ฉันไม่รู้
คนขอพรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ใครอะพี่ใครอะ
นั่นสินะใครก็ไม่รู้นะหัวเขียวๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่หัวเขียวๆเอ๊ะเสียงอะไรอะพี่
เฮ้ย ก็ฉันไม่รู้อะ
ฮะอะไรเสียงอะไร
พี่หนูได้ยินเสียงเหมือนมีใครใครใครเรียกอะไรไม่รู้เลยเหมือนเสียงร้อง
ไหนวะไม่เห็นได้ยินเลย
เสียงร้องใครเรียก
ไม่รู้ว่าหนูได้ยินเสียงร้อง
เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาตลกสิ มันน่ากลัวนะ เว้ย
พี่ หนูไม่ได้ตลกหนูก็สะดุ้งนะพี่หนูก็กลัวนะ
อืม
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
งั้นเรารีบสร้างรีบทำ สร้างบ้านดีกว่า
ไม่เราต้อง
เราต้อง
สิ่งแรกที่เราต้องหาคือเราจะอยู่ที่นี่กันจริงเหรอ
แบบอะไรนี้ไปไหมหาที่ปักหลักเราหาของไปก่อนแล้วค่อยหาที่ปักหลัก
เอองั้นก็เอางั้นก่อนแล้วกันโอเคตัดไม้พอแล้วไปออกเดินทางดีกว่า
อะไรพวกนี้ ไม่พี่หนาว
เฮ้ยคุณก้าว
เออ โอ้โอ้โอ้ ฮะอะไรเหรอ
เหมือนเรา
เราแค่อยู่ชั่วคราวก็ได้พี่หนูคิดว่านะนั่นไงพูดแบบแกได้ความตื่นเต้นได้เลยไม่ได้ชีวิตนี้
เอ่อ
อะอะไรวะไม่เห็น
ได้เลย
อี
ไม่เห็นสายตาสายตาชั้นสั้น
<chuckles>
อะไรวะ
คุณก้าวเห็นอะไรไหมอะ เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็น charcoal นะ
ไหนวะแป๊บนึงนะ
แร่ charcoal งั้นเหรอ?
แร่เหรออ๋อแค่แร่ใช่ไหม
ต้นไม้มันสูงจังเลย
โอเค
แบบว่าแต่ว่านี่ต่ออย่างนี้ดีกว่าแล้ว
เออใช่มันคือถ่าน
ค่อยขุดจากล่างขึ้นบนไอ้ยจากบนลงล่าง ขุดแรกมาเลยก็ได้นะพี่
โอเคกำลังขุด
ตามสเต็ปเวลาเราเล่นเกมพี่ มันจะ
เห็นแล้ว
เออ
พาเล่นเกมแบบเกมพวกนั้นอะ
มีความรู้สึกว่าทำไมโลกนี้มันเหมือนเกมจังวะ
นั่นสิพี่
อย่าบอกนะว่าพระเจ้าติดเกม
มันเหมือนเกมบางเกมน่ะ เฮ้ย
เป็นไปได้ไหม
ราชานั้นตั้งแต่ซาวคุณคุณนั้นด้วยพี่จำซาวนั้นได้ใช่ไหมมันคุณคุณมากเลย
ตั้งแต่ อ๋อไอ้นั่นเหรอ ไอ้นั่นเหรอ
เฮ้ยนี่มัน ไอ้ที่เขียวนี่มันอะไรเนี่ยเมือกๆเฮ้ย
เงี้ย
หนูคงไม่ใช่แบบหนูตัดต้นไม้อยู่หนูโดนสอยตูดนะ
ขุดสิ ขุดไม่ได้ด้วยโอ้โหแข็ง
โอ้โห
อะไร
ก่อนอื่น
เดี๋ยวผมขุดหิน
อะไร
เลยเราหาเราหาทำเลทำเลก่อนไป
ก่อนแล้วกัน ทำเลทำเลไอเลที่มันเคี้ยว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 กรอบๆอะนะ
อันนั้นขนมเลเว้ย
โอ้ว่ะโหเหรอ
โอ
แม่เล่นมุกเล่นมุกได้ดีมาก
้ไม่นะ ไม่มีของเพื่อนสิ
เล่นมุกได้ดีมากเอาไปเลยเอาไปเลยเจ็ดวันเฮ้ยไม่ใช่
ใช่ดีมาก เฮ้ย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 
ฮะอะไรเลยเกิดอะไรขึ้น
โหเอ้ย นึกว่ามาที่นี่แล้วแล้วอนิเมะฉันล่ะ
อาก็ดูอ่ะ
พี่ขอเองเหรอเนี่ย
อดดูเลย
เออ พี่มึงขอเองนะ อ่ะถ้างั้นได้ของครบละไปเถอะ หาทำเลดีๆเหอะที่นี่ถาม
แป๊บนึงพี่หนูอันนี้อยู่หนูขุดอันนี้อยู่พี่อันนึง
เฮ้ยหนาวเหมือนกัน
โอ้เชียดจะมืดแล้ว
ต้นไม้หนูขี้เกียจตัดมา ฮะจะมืดแล้วเหรอแป๊บ
อุ้ย
ใช่มันจะมืดแล้ว
นึงพี่หนูหิวของหนูหิว
หิวของ
หิวของ
ของพี่
ไอ้กูถ่านกินก่อนเอ้ยไม่ใช่
หนูเสียดาย
เร็ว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 
อุ้ยหนูเสียดายอะพี่งั้นหนูขอขุดได้หมดก่อนได้ไหมอะอย่าทิ้งหนู
โอเค
ขุดอยู่ขุดอยู่
เราไม่รู้ว่าตอนกลางคืน เราไม่รู้ว่าตอนกลางคืนมันจะมีอะไร
นี่งั้นเราไปกันดีกว่า
หนูว่านะ ในหนังสือภาพนั้นแน่เลย
เฮ้ยยิ่งพูดยิ่งน่ากลัว
อาจจะมีนะ แต่ที่รู้เตรียมอาวุธให้พร้อมูเลย
หน น่าจะไม่กลัวอะไรหรอก
นี่อะไรอ่ะ
หนูใช้ขวานเสกหน้ามันได้พี่เดี๋ยวหนูใช้ขวานนี้
นี่มัน กระดูกเหรอ
ฮะ
ฟอสฟอรัสวะเนี่ย
ถูกเลยเหรอ
นี่มัน อืม
อะไรอ่ะ
โอเคงั้น
โอ้จากภาพนั้นจริงๆด้วย
เออใช่มันคือกระดูก
หรือว่าเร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 าไปเราฝังตัวเองไว้สักที่ไหมพี่เราเข้าไปแบบ
มันคือฟอสฟอรัสแน่ๆเลยใช่เลย
เฮ้ยเราต้องเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งข้ามผาไปเลยโลด
หรือว่าหรือว่าเราจะ หรือว่า
เร็วๆ
ไปเลย
เฮ้ย
ไปโอ้โหพี่แต่มั้นต้องข้าม
โอ ว่ายน้ำสิรออะไร
พี่มันคือ
โอ้ย
มันมีปลาอะไรไม่รู้ด้วย
เฮ้ยปลาปลาก็ปลาก็ปลาปกตินี่นะ
มี ปลาอะไรไม่รู้ด้วย
อุ้ยหนาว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 เย็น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 เอ้ย
กินได้ไหมอะ พี่
เฮ้ย
พี่มันมืดแล้ว
จะเป็นนักเข้าปาก
อ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทำไมมันค้างโอ้เน็ตเน็ตเน็ตชั้นเน็ตชั้น
หิวอาหารมากเลยตอนเนี้ย
ฮันแน
เฮ้ย่
มีมอนเกิด
ระวังระวัง
อะไรก็ไม่รู้เรา
เราคิดว่า
ฮะ
เฮ้ยเก้า
ว่า
คิดว่าเราไปหาทำถ้ำอยู่ไหม
อุ้ย เออเป็นความคิดที่ดี ไปไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้ทางนี้
ว้าวพี่พี่
อุ้ยอุ้ยไปทางนี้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 วิ่ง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 
อ่าพี่
เฮ้ย
อุ้ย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  หนีวิ่งหนีเอาตัว
พี่ตูด
อุ้ย
รอด
หนู <chuckles>
อุ้ยเหนื่อย ไม่นะ
ที่ไหนอะ
นี่นี่มันมันไม่ตามมาแล้วใช่ไหม
ทุกคนหายไปไหน
อุ้ย
ตามมา
น่าจะพี่
เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร <chuckles>
โอ้ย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  โอ้ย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 
ตัวอะไรไม่รู้
มันมันมันติดพิษติดพิษติดพิษ
โอ้ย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 วิ่งหนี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 
เออ ตัวอะไรอะ
หนีก่อนหนีก่อนเราสู้มันไม่ได้
ฉิบหายแล้ว แล้วคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
โอ้โห
ฮ่า ๆ น่ากลัวมาก
โอ้ยตัวมันวิ่งมันวิ่งโอ้โหวิ่งวิ่งไววิ่งไวเออ
เออ
เออ เออ
โอ้ยอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เออ เออ
หนูหาตัวเองไม่เจอ
เออ โอ้ย ตายซะตายซะตายแล้ว
ทุกคนช่วยด้วยอยู่ไหนกันหมดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หนูเจอพี่ก้าวแล้วแล้วพี่โบ๊ทล่ะ
นั่นสิ
เออ
พี่พี่พี่
โอเค โอ้ เฮ้ย นี่ไง
พี่หนูว่านะเราไม่น่ารอดแน่ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย
โอเค
แล้วโบ๊ทอ่ะ
ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่นี่นี่
โอ้ย ช่วย
เออ
เราจะว่าย
ด้วย
แล้วเราจะไป
น้ำเหรอพี่
หิวเยอะมากตอนนี้
ยังไงอะ ว่ายน้ำดีรออะไร
โอ้โฮ แม่น้ำ
อุ้ยหนาว
ทำไมหนูไม่ปลอดภัยทั้งสักที่หนึ่งอะโหด้านฝั่งหนูก็มีตัวรออยู่ด้วยพี่
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันดูไม่อันตรายโอเค โอเคอุ้ยโอ้ไม่อันตรายแต่กูจะตาย
อุ๊ย
แป๊บนึง
ตายแล้วนะโอ้ยวันนึงหนูหนู
เฮ้ย
มันมืดอะหนูมองไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ยมีมีทอชเฮ้ยแป๊บนึงนะอ่าแป๊บนึงนะปั๊บปั๊บ
แบ่งฉันบ้างสิ เฮ้ย ตรงนี้มีเห็ดด้วยอะ
ปั๊บปั๊บโอเค
ไม่รู้อะ ไม่
โอเค น่าจะสว่างขึ้นเยอะเลย
นี่แน่
โอเคสว่างขึ้นเยอะ
เฮ้ย
แล้วเราจะไปทางไหนดีเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ย นี่มัน
พี่หนูว่าหนูเจอแร่เหล็ก
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะใครใคร
ใช่ไหมมันคือเหล็กใช่ไหม
ใครใครใครขอความตื่นเต้นนะ
เออ
ไม่รู้
เออ
นั่นสิ
พี่หนูเจอของดีหนูเจอเหล็ก
คน งานขุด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 
พี่ขุดเลยเดี๋ยวหนูดูใต้น้ำให้ พี่ใกล้ตายแล้วไหมเนี่ย
ใช่ฉันแค่ตาย
คือเหมือนเราติดอยู่ในเกมไงไม่รู้ เลยอะพี่
จริง
หรือว่ามันคือเกมที่พระเจ้าเล่นแล้วเราแล้วเขา เล่นไปผ่านเขาเลยให้เรามา
<laughs> เป็นไปได้
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไปได้ในทางไสยศาสตร์สูง
เออๆ ไม่นะ โอเค
เราไปเราเรา
จากสภาพคือเราเห็นหลอดเลือดด้วยไงหนูก็ว่าเออแปลว่านะพระเจ้าใช่เลยพระเจ้า
พระเจ้าขี้เกียจเล่นเกม
เจ้าพระเจ้าติดเกม
ใช่แล้ว แต่ตอนนี้
อ๋อ
เรา เราง่วงนอนมากเลย
อ่ะ
อ๋อเหรอพี่
ไม่นะ เออ โอ้กระตุกกระตุก ระโบดอ่ะบอสทางนี้
เออ ทุกคนเป็น
ฮะ
ไหนแล้วเนี่ยวิ่งไปไวจัง
ข้ามน้ำมาแล้ว
โอ้ก็ทำไมกระตุกจังวะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเออ
พี่เอาไปกินดีกว่าพี่
โอ๊ย เหนื่อย <sighs> กินแล้ว
โว้ยดาน่า
กินแล้ว กินแล้วอะ
ดาน่า
ไปเจอต้นอะไรไม่รู้อะ เออ เอามากิน
โอ้ยสเกลสเกล
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ
ไม่ใช่สเกลสเกลแหละ
แป๊บนึงนะขอปรับขอปรับ ขอปรับอะไรนิดหน่อยก่อนโว้ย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 จะตาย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 
เป็นนะคุณเจ้า
โอ้ฉันจะตายโอ้ย
เอาตาย อ้อ
<chuckles>
แป๊บหนึ่งนะอยู่ใต้ต้นไม้ก่อนมองไม่เห็น
โอเค แต่มาให้เยอะ ๆ ดีกว่า
ไม้เลยพี่ตรงป่ามัน
เฮ้ย หมู่บ้านหมู่บ้าน
เฮ้ย
หมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
หือ
ถ้าผมบ้านเหรอพี่
ไหนๆๆๆ
นี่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 กระโดดอยู่กระโดดอยู่
ๆ ๆ ๆ เคๆ
แล้วเบลวะ
ๆ
นี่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 
น่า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 วิ่ง วิ่ง
เฮ้ยด้วงนี่หว่า
โอ้ยค้าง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 
อุ๊ย เออ หมู่บ้าน ต้องไปหาหมู่บ้านก่อน
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
เฮ้ยหมู่บ้าน
เรารอดตาย
หมู่บ้าน
เฮ้ยๆ
แล้วโอ้โอ้
ๆๆ ไม่ต้องปล้น
โอ้ยไอ้จะตาย
มีใครอยู่ไหมครับ?
กูจะตายนะ โอ้ยค้างอ้าวค้างเออ
เฮ้ย
โอ้ค้าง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  โอ้
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้โหโอ้โหมีมีตัวอะไรเต็มหมดเลย
นะ
ค้างค้างหนักมาก
โอเค โอ้ย
เออ กูเจ็ก
เอื้อ โอ้โฮ หมู่บ้านใหญ่มากตรงนี้
พระเจ้า พระเจ้าทีพีกูที
ใช่ อืม มันดา
อืม
เอ๊ย
กระตุกโอ้โอ้โห
เนี่ยทำไมต้องมาทีพีมาตรงน้องเนี่ย
โอเคแป๊บหนึ่ง save ก่อน
พระเจ้า
save ก่อน save ก่อน
พระเจ้าคือคือคนอื่นเป็นตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นฉัน
เอ่อ
เอ่อ
ไม่รู้สิแต่ตอนนี้คือ save ได้ที่
เซฟก่อน
save ละ
เซฟก่อน
โอเคเราจะเอาตรงนี้เป็น
<chuckles>
เมืองเนาะเมืองชั่วคราว โอ้กระตุกกระตุก
ไม่ชอบค่ะอันนี้พวกเมล็ดเต็มเลยเนี่ย
ใช่เมืองชั่วคราว
แป๊บหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้น ไอ้ค้างเยอะทำไมมันชอบค้างมีแมวด้วยแมว
ใช่ มีแมวด้วย
กูจะฆ่ามึงอ้อย เออเออ โอ้ซอมบี้เพียบเลย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่เสาอะไรอ่ะ
ก็ พี่เจ้าฆาตกรรม
ใช่ครับ แมว
เอ๊ะนี่มันเต่าอะไรอ่ะเออ
เฮ้ย
พี่ น้องป่าทำอะไรนะ
เสียงอะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
พี่เอาอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยมีชาวบ้าน
ฮะ เฮ้ย แมว
มีชาวบ้าน
เอ่อ ของ ของ ฉันอยู่ไหนกันนะฉันตายตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเตียงสีม่วงขอนอนตรงนี้
เฮ้ย ลูกชาวบ้าน
เฮ้ย
น่ารักวุ้งวิง
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ปราสาท ปราสาท
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แม่มด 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 แม่มดแม่มด
นั่นแม่มดเหรอ เอาไงเนี่ยเอาไงนี่
ใช่แล้วๆ เฮ้ย Creeper ระวัง Creeper ข้างหลัง
โอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำฉันโดนอะไร ฉันโดนอะไรฉันโดนอะไรฉันโดนอะไร
แน่ใจ
เดี๋ยวอันนี้มัน
ฉันโดนอะไร
แล้วหมู่บ้านมันปลอดภัยเอา
นี่มันแมวนี่หว่า
ขอ
เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย
พี่สาบานนะนี่เหรอปลอดภัย
เฮ้ย ไม่สิถ้าอยู่ในบ้านน่าจะปลอดภัยอยู่
เอออย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็มีที่อยู่อะ
ถ้าเราตั้ง
โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่หนูจะตายหนูจะตายหนูจะตายเป็นตัวโดดมาหาหนู
ที่รอบ
เฮ้ยโอเคได้ที่นอนละ
เฮ้ยตรงนี้
โอ้ย พี่พี่หนูจะตายช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยพี่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หนูติดอยู่ตรงช่องอันนี้
โอ๊ย
ตรงไหนวะ
หนูติดอยู่ตรงช่อง
อา
อ่ะ
ช่วยด้วย
ขอโทษค่ะคุณแม่ว่าหนูขอโทษค่ะ
ฉันก็โดนเหมือนกัน <chuckles>
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
โอ้โหกูเห็นอะไรแต่ควันควันดำๆเฮ้ยมีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยเทียบเกตเหรอ
เออ โอ้โฮ
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าดูเอง
พี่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 
ไอ้เหี้ย ผี ดอก ไม้ก็มี ผีเห็ดก็มี เออ
โอ้สวัสดี
ช่วยด้วย
เออ โอเค
คุณ ผมถูก
หนูรู้สึกหนูเสียงตายมากเลย
เฮ้ย มันมันเฮ้ย
ใช่แหละ แบบ
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
บ้านถูกผ่าเป็นสองส่วนเหรอ
อะไรอะพี่พี่อยู่ไหน
ไหนอะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่เนี่ยเตียงเตียงเนี่ยเราเราเรามีที่นอนแล้ว
เออเอาเราเรานอนตรงนี้
เดี๋ยว
โอ้โอ้ทำไมหนู
เลยแล้วกัน
มันเกิดอะไรขึ้น
ติดพิษ
เฮ้ย
เรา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 
หมู่บ้านนี้อาจจะเจอเจอ
save กันตรงนี้เลยนะ
มอนสเตอร์
โอ้ยตรงนี้ไง
ขาขึ้นก็ได้ เรา
พี่
อุ้ย
อาจจะนอน save ที่นี่เหรอ?
เออนอน save ที่นี่แหละ
โอ๊ย
เพราะที่นี่รู้สึกปลอดภัยมากเลย
มองหน้าอะไร หือ หือ เอาเปล่าล่ะมองหน้า
เฮ้ย
หือเตะเหล็กแม่งเลย
โอเค
หือ
เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ปก
เอาไงวะ มองหน้าเหรอ?
อ่ามึงเห็นมึงเห็นพี่เพิ่มตรงนั้นไหม
หนูไม่มีอาวุธเลยอะพี่
มึงเห็นพี่เพิ่มตรงนั้นไหมระวังเขาตีมึงนะถ้ามึงทำลายเทคอะ
หือ
ขอเนื้อซอมบี้นะคะขอบคุณครับ
เออ มันกลัว
พี่เนื้อซอมบี้ก็ อร่อยเหมือนกันนะพี่กินไหม
โอ้โห โอ้โห
พี่กินไหมพี่
เหมือนเหมือน
มันอร่อยมากเลย
อ๋อ แต่ว่าเหมือนจะมีเกาะให้ ให้ฟรีด้วยนะ เหมือนจะผ่านเห็นอยู่
ไม่ต้อง
โหแบบโอ้โหตัวอะไร
หนูกำลัง
จัดการมัน
วะน่ะ
คิดหาวิธีลักลอบเข้าไปเหรอ
หรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยเราเราทำไมเข้าไปเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำไมพี่วันนี้คุณแม่มดอยู่นะ
ไม่เห็นอะ
อุ๊ย
ถ้าไปไหนแล้วอะ
ฮัลโหล
งั้นเราที่นี่เป็นที่พักชั่วคราวไหมตรงเนี้ย
โอเคตอนนี้เป็น
ได้ค่ะ
ที่นี้จะเป็นที่ที่ปลอดภัยจาก monster หรือเปล่า?
น่าน่าจะปลอดภัยแหละ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นตัวอะไรวะเนี่ย
มั้ง
โอ้แมว
แมวไง
เมียวเมียวเมียว
เอาละไปหาเราไปหาที่นอนแล้วเรามา save ตรงนี้กันเถอะ
อี พี
โอเค เอาเอาไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้เอาโอเค
โอ๊ย โอ๊ยตาย ตายมากกว่า ร้อย รอบ
เออจริง โอ้พระเจ้าพระเจ้าสร้างโลกยังไม่โบมาให้พวกเราเล่นเหรอเนี่ย
เฮ้ย
โอเค
อ้าว นี่ ในนี้มีอะไรไหม โอ้โฮ
โอเคได้ของแล้ววิ่ง
เงี้ยเงี้ย
โย
อุ๊ย เฮ
ทำไมมันเดิ้นบ่อยจังเลยว้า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 
ย โอ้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 
เฮ้ยตอนนี้นอน
ขอเตียงหน่อยเอ็น พี ซี ไม่ต้อง
ทุกคนทุกคน
พี่พี่มันตามตูดหนู
นอนแล้วมึงอะ
ทุกคนทุก
ว่าไง
ตามตูดหนูพี่ช่วยด้วยมัน
คนเข้ามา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 ที่บ้านเลย วางเตียงแล้วนอนได้เลย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เดิมบ้านเดิมที่เดิม ๆ
มามาบ้านมาบ้านอะไอ้โบสถ์อะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันเรียกโบสถ์หรือบ้านวะ
โอเคนอน
หนูอยู่
ต้องนอน นอน
หนูอยู่ตรงเตียงอะพี่หนูอยู่ตรงไอ้บ้านเตียงเยอะๆหนูนอนละไม่รู้ละ
นอนตรงนี้แหละ
อ่ะโอเค
โอเคนอนนั่นก็ได้ไป
เตียงใกล้สุด
โอเค
นอนแล้ว
เออนอน
โอ๊ย
เออ